023 อาจารย์ขาขอคลิปวิดีโอ023ให้พี่ๆดูก่อนได้ไหมคะนะคะแล้วเราก็จะไปในเรื่องของ หวย เลข คำนวณความน่าจะเป็นในชุดที่2จะแจกให้ฟรีเหมือนกันวันนี้ พี่วีบอกเกือบไปแล้วนะคะเห็นไหม แคปไว้ก่อนเลยนะอันนั้นนะคือของจริงแต่ต้องวันเวลาที่อาจารย์เคบอกนะคะ พี่ๆรบกวนดูหน่อยนะคะเพราะว่าอาจารย์เคเนี่ยอยากส่งรถทัวร์ไปรับขออีกรอบได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ ขอแคปหน้าจออีกรอบได้ใช่ไหมอ้าวขณะนี้ใครฟังอาจารย์เคอยู่ สัญญาณจากเพจจริงถ้าเกิดคุณดูตอนนี้ขณะนี้เวลา สามทุ่ม 20 นาทีของวันพฤหัสบดีที่19สิงหาคม2564นะคะอาจารย์แค่จะขึ้นนะคะQR code ของ LINE นะคะให้พี่ๆนะคะนะเอาเริ่มจ้ะ ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ นะเราจะไปชุดที่ สูตรชุดที่2กันนะเป็นชุดที่2สุดปังนะคะพี่ๆจะได้อาจารย์แค่จะเลือก1เลขมาก่อนที่จะคำนวณให้เต็มสูตรนะให้พี่ๆเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนนะคะใครที่อยากเจอเพจจริงเลขจริงนะคะแคปได้เลยจ้ะนะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเพื่อนะเราหาไม่เจอจะได้บอกโอ้อันเนี้ยของแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ลิงก์แล้วก็กดสแกน QR code ของ LINE นะคะแล้วในนั้นข้อความต้อนรับของ LINE มันจะมีลิงก์ของ Facebook เพจจริงอยู่นะคะให้พี่ๆได้มีโอกาสไงพี่ๆได้มีโอกาสเข้ามาดูว่าอันนี้คือของจริงแน่อีหลีแล้วนะคะพี่จ๋านะคะ
อ่ะ
หลายคนบอกเข้าผิดทุกวันนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้ามาจ้ะพี่จ๋านะคะนะ
อ่ะ ตอนยืนยันด้วยเลขธูปให้ดูค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเราจะยืนยันด้วยคลิปวิดีโอของเลขธูปนะคะนะเมื่องวดที่แล้วเรามาดูผลงานว่าใช่ของอาจารย์เคเขาจริงหรือเปล่านะ เห็นว่าบางคนก็บอกว่าอาจารย์มันไปขึ้นเป็นเลขธูปของคนอื่นทำไมไม่ใช่เลขธูปของอาจารย์เลขธูปของฉันนี่แหละจ้านะคะแต่ในไลน์ในออนไลน์อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะที่รักเนาะเลขธูปจริงนะเห็นไหมอันนี้เลขธูปจริงของวันที่16ขอโทษค่ะของวันที่
15 10เอา14
16ที่ผ่านมาของงวด 16ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าจุดตั้งแต่วันที่14นะคะขอโทษค่ะจุดก่อนรวดนี้จุดก่อนแต่ว่านะคะได้แพร่คลิปวิดีโอนี้ตอน
จุดเมื่อวัน 16
วันที่ 14นะอ้าวมา
เผยแพร่วันที่14
เรามาเริ่มกันเลย สวัสดีที่รักแคปไว้แล้วเด้อที่รักแคปไว้ทุกคนนะคะเผื่อว่าวันหนึ่งที่เฟซมันไม่แจ้งเตือนจะได้สแกนเข้ามาถูกที่ถูกทางนะที่รักนะคะ อ่ะที่รักจ๋า มาเรามาเริ่มกันเลย ชุดที่สอง <coughs> เลขแรกค่ะ เลขแรกของชุดที่สองค่ะ เลขแรกของชุดที่สองค่ะที่รักขา เลขสวยสวยเนาะ31 31พิมพ์ให้หน่อยค่ะ31สุดปัง31สุดปังอาจารย์ขาหนูลืมเอา แหวนปีเสียไหมทองมาจ้ะ31สุดปังค่ะที่รักขา เลขแรก ชุดที่สองปล่อยแล้วนะคะคนสวยปล่อยตั้งแต่วันที่19เลยนะ ชุดที่สองนี่ปล่อยตั้งแต่19เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ ชุดที่สองปล่อยตั้งแต่วันที่19เลยนะคะ มีหลายคนหลายท่านบอกใช่923ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเลขธูปของเดือนนี้ของรอบเนี้ยนะคะงวดนี้ยังไม่ได้จุดนะที่รักจะจุดวันที่30กับ31สิงหาคมเท่านั้นนะคะ
ยังไม่จุดนะ
พิมพ์หน่อยจ้าว่า31สุดปังค่ะนะคะแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรารวมแม้กระทั่ง คุณแม่ๆคุณพ่อๆที่ว่าเขาแคปหน้าจอไม่เป็นเขาก็จะได้เดินไปหากระดาษปากกามาพร้อมกันนะ31สุดปัง1ชุดมี3หางนะคะทั้งหมดมี4ชุดอาจารย์แค่จะคัดให้เหลือประมาณ ชุดละ2หางเท่านั้นนะคะนะ อ้าวใครที่จะไปซื้อลอตเตอรี่เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดไปได้เลยที่ตลาดนะคะนะ31ชุดที่2ค่ะนะ31นะใครไม่ทันชุดแรกบ้าง ใครไม่ทันชุดแรกบ้างระหว่างรอพี่พิมพ์เอวลั่นปัดกันนะ31นะใครไม่ทัน นะใครไม่ทันแคปไม่เป็นกระดาษปากกาค่ะคุณนายแกะจ๋าคุณนายแกะจ๋ากระดาษปากกาได้เลยจ้าเดี๋ยวอาจารย์แค่รอให้พี่ๆเขาพิมพ์นะคะ
ถ่ายรูป แคปไม่เป็นถ่ายรู่ปนะ
ถายรูปไว้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ถ่ายรูปก็ได้หรือจะเอาไป
นะ ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะถ่ายไม่ได้ถ้าเป็นตัวเลข หากระดาษปากกามาเขียนได้เลยจ้ะที่รักนะคะ31สุดปัง นะคะชุดแรกที่อาจารย์แค่ให้ไปคือ38 38 78 78และ46นะคะชุดแรกก่อนนะชุดแรกสำหรับใครที่ได้ไปแล้วนะคะ31เป็นวันเกิด ไม่แน่นะจ๊ะพี่จ๋านะ
เดือนนี้มี 31 วันนะ
แต่อาจารย์ชัดก็เปลี่ยนใจนะ มาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆในวันที่21ถึง31เหมือนกันนะ จัดโปรโมชั่นชุดกล่องน้ำใจนะกล่องสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาเป็นกันเองน่ารักนะคะนะใครรอก็วันที่21ถึง31 10 วัน 10 คืนเลยทีเดียว อาจารย์คะอยากได้น้ำปลาร้าได้จ้าเดี๋ยวจัดให้ในวันที่21ถึงวันที่31นะจ๊ะที่รักนะคะ นะใครโอนเงินค่าของแล้วทักน้องแอดมินได้เลยค่ะนะจ๊ะที่รักนะคะชุดแรก3878 46ระวังกระดกเป็น49นะ เลขที่เน้นชอบให้หนึ่งเลขก่อนที่จะไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนที่จะไปเน้นเลขจริงให้เต็มสูตรเนี่ยเลขแรกที่ชอบก็คือ38ฉันชอบฉันก็ไม่รู้ฉันจะพูดยังไงคะที่รักนะคะ อา <laughs> จารย์แค่ชอบที่รักขา38เมื่อวานไม่ได้มาไปฉีดวัคซีนค่ะนะวันนี้ของอาจารย์ทั้งสองไม่เด้งเลยคุณนางนูจ๋าเมื่อวานนี้คือชุดแรกคือ38 78 46ระวังกระดกเป็น49นะคะ38 38นะ78 78 46 46นะคะแล้วก็ระวังกระดกเป็น49พี่สุกัญญาจ๋าโอนแล้วทักน้องแอดมินเลยค่ะบอกว่าโอนแล้วจ้าทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินจะได้อ่านนะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะ นะแอดมินนะคะพี่จ๋าเดี๋ยวแอดมินหลังจากที่เราโอนเงินแล้วนะคะให้ทักบอกว่าโอนแล้วค่ะทิ้งไว้ให้หน่อยจ้ะนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินจะเลื่อนตอบในวันพรุ่งนี้นะคะพี่จ๋านะคะ นะกราบขออภัยในความล่าช้าแต่สินค้าที่เนี่ยช้าแต่ปังมากนะ <laughs> นะ วันนี้มีปล่อยเช่าพ่อปู่ไหมคะมีสิจ๊ะ ใครอยากได้พ่อปู่รุ่นกระถางทูบที่เขากระถางทูบที่ปังๆอาจารย์ชัดขึ้นรูปกระถางทูบปังๆให้ใหม่อีกรอบได้ไหม เน้นนะ38นะในชุดแรกนะคะที่ชอบนะคะไปหาซื้อ สองตัวท้ายลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนเลยนะได้รับน้ำพริกอร่อยมากขอบพระคุณมากค่ะคุณ กาญจนาค่ะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ พี่น้อยเดี๋ยวเราน้องแอดมินตอบนะอย่าลืมทักเข้าไปบอกโอ้แล้วจ้าทิ้งไว้เลยนะคะ ดีละใครอยากได้ พ่อปู่ศรีสุโธหรือองค์ปู่นะคะของอาจารย์เคที่อยู่หลังกระถางธูป ตั้งแต่จุดธูปมา19มีนาจนถึงปัจจุบันนี้หมายถึงตั้งแต่ไปทำพิธีที่คำชะโนดมาตั้งแต่19มีนาจนถึงปัจจุบันเนี้ยไม่เข้าไปแค่งวดเดียวนะคะกล้าพูดเลย เลขทูปนี่สุดปังมากนะใครอยากได้มีแต่คนอยากได้รุ่นนี้แต่รุ่นนี้จะประกาศหมดเร็วๆนี้นะหลังกระถางทูบนะคะใครอยากได้เดี๋ยวรอนะคะรอรหัสนะคะ อาจารย์ครับเปิดรหัสหรือยังอยาก CF แล้วนี่จ้าพี่จ๋าเดี๋ยวจะเปิดให้เลยนะคะรหัสฟังค่ะอาจารย์
โอ้โห ไม่ได้เขียน
ไม่พิมพ์เลยพิมพ์แล้วจ้าพิมพ์แล้วจ้าที่รักแป๊บหนึ่งนะจ้าที่รักขานะคะ
54แล้วก็86ใช่ไหม
54สุดปัง
แล้วก็86ใช่ไหม
แล้วก็86ร่องกระดกเป็น89นะที่รักนะคะได้ปู่มาปังจริงมากพี่วัฒนาบอกกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักขาปู่รุ่นนี้ค่ะนะพอพาน279คือจี้อย่างเดียว ถ้าทั้งจี้ทั้งสร้อยสอเสือเลข2พอพาน279นะจี้อย่างเดียวราคา279บาทให้พิมพ์รหัสพอพาน279แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทั้งจี้ทั้งสร้อยให้พิมพ์สอเสือเลข2 379 บาทได้ทั้งจี้ทั้งสร้อยค่ะนะคะ นะ แล้วคุณเจ็บแล้วจำเขาบอกเขาเอฟสินค้าไม่เคยดูดเลยนะคะเอ๊ะเป็นอะไรเนาะพี่จ๋าเดี๋ยวจันแค่น้องแอดมินดูให้นะคะพี่จ๋านะคะมีข้อความแชท Facebook ไหมคะพี่จ๋านะพิมพ์ให้หน่อยจะ86ระวังกระดกเป็น89นะหรือว่าพิมพ์ว่า86สุดปังก็ได้ที่รักค่ะ86สุดปังก็ได้นะคะนะเต็ม2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่จะบอกเลขเน้นให้แล้วใครที่อยาก
Messenger
CF หินถูกหวย ใส่อาบน้ำได้ไหมจี้ปู่ใส่ได้ที่รักแต่ว่าจี้ปู่เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะถ้ารุ่นที่อาจารย์แค่ใส่เนี่ยใส่อาบน้ำแล้วไม่ลอกไม่ดำนะคะแต่ถ้ารุ่นเนี้ยอันเนี้ยเขาเป็นงานเขาเรียกว่าอันเนี้ยเขาเรียกงานหล่อแล้วชุบนะคะเหมือนชุบสร้อยแต่อันเนี้ยเขาเรียกว่างาน ชุบเคลือบเพื่อว่าเวลาตอนแกะกรอบอะที่รักค่ะจะได้แกะง่ายเพราะว่าช่างเขาขึ้นกรอบเป็นงานขึ้นมือนะคะ
อาจารย์ขา
นะพอพาน 279
มีแฟนเพจถามว่าเอาทางลูกแก้วออกข้างนอกใช่ไหม
ใช่เอาทางลูกแก้วออกข้างนอกค่ะที่รักขานะคะ เอ๊ะเขาบอกว่าที่บ้านเขาดินดำนะน่ะ อาจารย์แค่อ่านผิดวะ <laughs> นะ พี่ คุณอะไรเอ่ยคุณ PADA เขาอ่านว่าอะไร ถ้าอาจารย์แค่อ่านพาด้าเลยนะนะคะ <laughs>
พาด้ากับป้าดา
คุณป้าดานะเขาบอกว่าเขาถูก023 2ใบ แล้วก็ที่บ้านดินดำไปหน่อยนึงซื้อมา50 บาท นะ89สุดปังเดี๋ยวอาจารย์แค่จะบอกเลขที่เน้นให้และต่อไปจะเป็นเลข เน้นตัวหนึ่งก่อนนะ ที่รักทายใจอาจารย์เคที่อาจารย์เคชอบเลขอะไร3 1 5 4และ86ระวังกระดกเป็น89อาจารย์เคชอบไหน ที่รักทายใจอาจารย์เคหน่อยสิ
86
<laughs> อาจารย์ชัดจะพึ่งซีให้แฟนเพจถามก่อนนะคะ
อาจารย์
ปากสีแดง K05 วันนี้อยากได้ปีเสียหินถูกหวยมีไหมมีสิจ๊ะพี่วิภาแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์เคเน้นเลขให้ก่อนนะพี่ๆท่านไหนเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนรอเลขจะได้นอนได้เร็วขึ้นได้รับแหวนแล้วสวยมากนะคะได้ด้วยความยินดี นะอาจารย์เคเน้นให้คือ86ระวังกระดกเป็น
อ่า
89นะคะ
ถูก
ถึงว่าทำไมถึงจุดทูบแม่นจังเดาถูกด้วยนะคะ86ระวังกระดกเป็น89นะคะเน้นให้หน่อยค่ะตัวแดงในชุดที่2ที่ชอบนะคะคือ86ระวังกระดกเป็น89นะที่รักนะคะนะพรุ่งนี้เดินไปดูลอตเตอรี่ถ้ามันไม่มี86มันเจอ89ก็เอา89มานะที่รักนะคะนะ นะ นะทันไหมทันไหม ทันไหม สร้อยเหรอคะรอแป๊บหนึ่งนะที่รักนะคะ ใช่อาจารย์เคชอบ86จ้ะพี่จ๋า ทายใจ86ใช่ค่ะ86ระวังกระดกเป็น89ค่ะที่รักค่ะ นะคะเขียนให้พี่ๆหน่อยค่ะสำหรับใครนะคะ สนใจสร้อยปู่พอ279พอพาน279ได้แต่จี้อย่างเดียวนะที่รักนะพอพาน279ได้แต่จี้อย่างเดียวแต่ถ้าทั้งจี้ทั้งสร้อยเนี่ย379 บาทให้พิมพ์รหัสสอเสือเลข2ค่ะนะ เฮ้ยเขาบอกเขาได้86มาแล้วด้วยแน่พี่ปุ้มปุ้ยเขาบอกเขาได้มามั่งแล้วด้วยนะคะแสดงว่าเป็นเลขที่ตรงใจพี่อยู่ด้วยละมั้งเนี่ยอาจารย์เคว่านะคะ
ลอตเตอรี่เริ่มวางขายแล้ว
ได้มาแล้วค่ะ อภิรัตนา นะคะ86ระวังกระดกเป็น89อยากได้แหวนใบมะกอกที่ผู้ชายใส่โอ้โหหนูลืมเอาลงมาเลยอาจารย์ นะแหวนใบมะกอกสีทองแล้วก็ขาวที่ผู้ชายใส่ได้อะค่ะนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้หินห้าสี หินห้าสีอาจารย์เคเช็คก่อนได้ไหมคะที่รักเดี๋ยววันนี้อาจารย์เคปล่อยหินถูกหวยก่อนได้ไหมจ๊ะ หินถูกหวยรุ่นนี้ ปกติรุ่นนี้ถ้าเป็นหินเกรดเนี้ยเขาจะปล่อยกันเส้นหนึ่งตกเป็นพันนะที่รักนะคะพันกว่าบาท แบบเนี้ยนะคะเขาเรียกยูนาไควันนี้อาจารย์เคไม่สามารถใส่ได้นะคะเขามีเจ้าของแล้ว